นี่ฮะ มาด้วยกัน5คนเลยนะครับนะหัวหน้าสอน เดี๋ยวจะมาเอาคันนี้ก่อน ที่ลพบุรีนะครับ นี่ฮะหัวหน้าสตาร์ทแล้วครับ
โอ้เกียร์นะเกียร์ถอยหลัง
เอาถอยออกไปนะพี่ โคราชนะครับแถวด่านขุนทดนะ พวกเขา ง่ายเลยครับนะฮะ เข้าเกียร์ง่ายเลย โอ้โห ออกตัวควันขาวเลย โอ้เมื่อกี้แห้งเลย โอ้ยเบรกอยู่เนาะเมื่อกี้แห้งนะ หัวหน้า สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ก็ออกมาเอารถนะครับ3คันนะครับมาด้วยกันอยู่5คนเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาขับเอา คันนี้ก่อนนะครับอยู่ที่แถวแถวเขื่อนป่าสักนะครับ นี่ฮะ ลพบุรีนะครับรถไพโรจน์ เสียงอะไรโอ้โหเสียงว่าว นะฮะเสียงว่าว นี่ฮะ มาด้วยกัน5คนเลยนะครับนะหัวหน้าสอน เดี๋ยวจะมาเอาคันนี้ก่อน ที่ลพบุรีนะครับ แล้วก็ อีก2คันอยู่ไหนนะ
สองคันอยู่ด่านขุนทด
ด่านขุนทด เจ้าเดียวกันเนาะ
อีกคันหนึ่งอยู่ไอ้กังหัน
อีกคันหนึ่งอยู่กลางหันอีกคันหนึ่งโยนด่านขุนทด
วัดบ้านไร่
อยู่วัดบ้านไร่นะครับเนี่ยฮะ คันนี้10 เมตร เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะขับเอานะครับวันนี้ไม่ลากไม่ลากไม่ลาก <laughs> ไพโรจน์ แก้ววิเชียรโอ้ตู้สเตนเลสครับ ถึงท้ายนิสสัน
ของดีไหม
โอ้คัสซีอะไรเนี่ย ท้ายเรียวเหมือน BX เลยอะ เสียงว่าว คัสซีฮีโน่ใช่ไหมเนี่ย
นิสสัน
นิสสันนะ
นิโน่อีกคันหนึ่ง
อ๋อ นิสสันนะ โอ้ เกียร์ตูดย้อยครับอยู่ดีตูดย้อย
RH 22 0เล่นเบิร์ดพอดีมึง
โอ้กว้างดีครับบ่อ22เนี่ยช่องกลางเหลือกว้างเลย เปิดบางทางนะ เช็คน้ำเช็คในเช็คหนอง เครื่องพีดี
เจอนะคำเจอ คำโมย
เช็คน้ำมันเครื่องนะ เดี๋ยวหน้าสอนขับคันนี้ไปก่อน
จับไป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 
เนี่ย เช็คน้ำเช็คอะไรเลย
ที่ค่ำนี่ครับที่ค่ำนี่
มา เดี๋ยวเรามาเช็คน้ำเช็คอะไรครับ นะฮะหัวหน้าสตาร์ทแล้วครับ เอาถอยออกไปนะพี่ มาเดี๋ยวลองถอย ยกหน้ายกหลังดูครับ แต่รถป๋าแกก็ขับทุกวันนะครับวิ่งโรงงานเบนทาโกนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวรอลมขึ้นก่อนนะครับ วันนี้มาเอา3คันครับ วันนี้ ลมรอนานเหมือนกันนะครับ ลมได้แล้วครับเดี๋ยวให้ป๋าแกถอยตั้งลำให้นะครับ เดี๋ยวคันนี้หัวหน้าสอนจะขับนะครับ เดี๋ยวผมกับพี่เคยเดี๋ยวจะไปขับอีก2คันอยู่ที่ แถวโคราชนะครับแถวด่านขุนทดนะ พวกเข้า ง่ายเลยครับนะฮะ เข้าเกียร์ง่ายเลย ทรงก็ดูสวยนะครับ นี่ฮะ โอ้ขับคันนี้ว่าวะ เบิ่งเด้อ แรมใส่มอไซค์เด้อ เนี่ยฮะ อยู่นี่เขาเรียกบ้านอะไรไม่รู้ครับ แถวนี้นะ เนี่ย โอ้โห ไม่มีควันเลย รถ การครับ เดี๋ยวไปดูหัวหน้าขึ้น ลองขับนะให้หัวหน้าขึ้นขับ ไปก่อนนะครับ โอ้โห10 เมตรนะครับรถคันนี้ ข้างหน้าในทรงสวยดิ ไปหัวหน้าไป เจ้าได้คันดีแล้วเจ้า เนี่ยฮะเฮ้ยประสบการณ์ชั้นสูงนะครับหัวหน้าสอน เครื่อง PD ครับ6เกียร์ตูดย้อยครับ เครื่องคัสซีนิสสัน ทรงโอ้สวยครับ เครื่อง รถใช้งานได้ครับคันนี้ เอาไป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 อันเนี่ย โอ้โห ออกตัวควันขาวเลย โอ้เมื่อกี้แห้งเลย โอ้ยเบรกอยู่เนาะเมื่อกี้แห้งนะ หัวหน้า <laughs>
เรามาไกลเราต้องพกสเปรย์ด้วยนะคะ
เอียง โอ้ไปแล้วมัน
ความปลอดภัย 100%ค่ะ
เอียง ฮะ <laughs> หัวหน้าไง ไป เดี๋ยวไปเอาอีก2คันนะครับอีก2คันอยู่ที่แถวด่านขุนทดนะครับไป
อยู่วัดบันไลวัดบันไลวัดบันไล
วัดวันไร่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์แล้วก็ช่องมาวินเชียงกงนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วไปเดี๋ยวไปเจอกัน
ฟุกฟิกนะคะเอ้ยกล้องสวยมากเลย
โคราชนะครับ
ความปลอดภัย
พรุ่งนี้เดี๋ยวลงให้อีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวลงไปคัน คลิปละคันนะครับไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ